สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว รถเยอะครับ โอ้ ตำรวจเข้ามาด้วย แตกเลย หมวก นี่เลยครับ รถขนบ้าน เบรกไม่อยู่ครับ สวัสดีครับ ไปทางไหน ฮะ ครับผม ไปทางไหนกัน ไป ถอยไป เดี๋ยวเขาจะเข้าตรงนี้ หมวกไปเลยครับ ว้า นี่ครับ อันนี้เบรกไม่อยู่ ลุงหลบเขาก่อนบ่ได้บ่
ฮะ
หลบเขาก่อนบ่ได้บ่ ฮะ หลบทางนี้ได้บ่
หลบคุณแล้ว
บ่ เบรกบ่อยู่เลยบ่
นี่เนาะ
มันอยู่ แต่มันบ่ค่อยอันนี้เนาะ มันดันมาเลยเนาะ มันเป็นเนินเนาะ
<laughs> ดูกัน ดูเขาอันนี้ไว้เนาะ
มันดันมา ดันมา ดันมา ก็ตอนนี้จะถอยก็ถอยก็ถอยไปบ่ได้
ถอยบ่ได้เลยวะ
สิหลบมานี่ไว้สิกล้าหลบเนาะ
โอ้ย หลบก็ล้มเลยแหละเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> อันนี้ค่าย้ายเท่าใดนี่ จักบาท
ถ้าจะคุยกันดอก
บ่ โอ้ ใช้สูบเดียวด้วยอ่ะ
ไปของพี่น้องนำนะ
อ๋อ ของพี่น้อง
ครับ เขียนไปให้พี่น้องนะ พี่น้องให้มาเขียนไปให้ จักเอาให้เท่าใดบ่ฮู้แล้ว
เอ้า มันขวางทางเขาเด้นี่เนาะ มัน โอ้ ยางมันรั่วนำบ่
ครับ
ยางมันแบนสั้นแหละ
อ๋อ
ยางมันแบน ยังบ่ทันได้สูบ หาหม่องสูบบ่เห็น
โอ้ หาหม่องสูบบ่เห็นอีก แบน แบนครับ
มาครับ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมา
มาถึงน้องไม่งามหมดแล้ว ก็ว่าจะมาถึงนี่อีก โอ้เนาะ
นูนศิลาเลยเนาะ เขาไปทางนู้นเด้ เขาออกไปนู่น
เองไปเทดินก่อนไป เดี๋ยวจะดูให้ เดี๋ยวกลับมาค่อย โอ้ บ้าน ย้ายบ้าน ชนมั่งนี่บ่
นั่นแหละ มุมนั่นแหละ
มันเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
อันนี้ก็หักบ่ได้ รถหนักเนาะ ถ้ารถเบาๆ มัน
บ่ได้เลย หักก็ลง
ไปเลยแล้ว
บ่อย เจ้านี่ก็หักบ่ได้
ถอยไปบ่ได้ รถทางหลัง
โอ้ ทางหลังอีก
หารถปิกอัพอยู่ข้างหลัง
ถ้ามันก็ถอยไปได้แล้วเนาะ
อ๋อ
จังว่ามันจังซี่แล้วจะว่าอย่างใดเด้เนาะ
อันนั้นก็ตกทางเลยเนาะ
อันนี้ก็แอบมาจนนี่เลยเนาะ
เนี่ย ถ้าแอบมาตรงเนี้ย
ยันว่าอยู่แล้ว
ตกคว่ำเลยได้นี่
นั่นแหละ
ก็เหลือที่
เออ ตายแล้ว
มันก็สองทางนั่นนะ ทางนั้น
อันนี้
ทางรถปิกอัพทางนี้ก็ลบบ่ได้
เถ้าแก่เขาคุยค่าเสียหายเท่าไหร่นะ 3,000 บ่
เขาว่า 3,500
3,500 อันนี้มาไกลแล้วบ่ มาไกลแล้วบ่ ไม่ทางใดนี่
นี่เอามาแต่บ้านอีหยังนี่มึงนี่
โอ้ย เบรกบ่อยู่ไหม อันตรายแต่ว่า
มันลงเนินมาแล้ว มันเบรกอยู่ อยู่คันทางเรียบอะ
บ่
อันนี้มันลงเนิน ลงเนินจังซี่แล้วมัน
มันบ่อยู่เลยบ่
บ่อยู่ มันก็จังว่าแล้วมันก็ไหลไปเรื่อย
มันอยู่แต่มันบ่อยู่แล้วเนาะ มันก็ดันมาเรื่อยเนาะ
มันต้องมีคนคอย
เบรกมาแต่ไกลพุ่นเนาะ
จะเฮ็ดจังไดต่อนี่ จะเอาไปเฮ็ดจังไดต่อนี่
เอาไปลงไว้ซื่อๆนี่แหล้ว
บ่แม่นจะเคลื่อนได้บ่นี่
ได้อยู่ เป็นหยังบ่ได้
คาเกียร์ไว้เนาะ
ก็ไปติล่ะ ขวางทาง ก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เดี๋ยวผมก็จะไป จะลงหม่องใด เดี๋ยวไปคุยกับพุ่นก็ได้ เดี๋ยวนี่ขวางทางเขา ไปเลย
ไปเลยบ่
ครับ ไปโลด เพราะว่าคุยกันเรียบร้อยแม่นบ่
ฮะ
จอดไว้จังซี่ เดี๋ยวรถมันมาหลาย
แล้ว
คุยกับเจ้าของที่เขาแล้ว อยู่หม่องใด เจ้าลงหม่องใด
พูดแล้ว ทางบ้านพูดแล้ว
บ้านที่ไส
จระเข้พูดแล้ว
จระเข้มากนะ
ครับ
อ๋อ ต้องเจ้าของเขามาก่อนสนะ จังซั่นมันไกลเนาะ ให้เขาเคลียร์ตังค์กันก่อน
ต้องหาตังค์มาเบิ่งรถนำนั่นแหล้ว
เออ เพราะว่าต้องเบิ่งรถอันนั้นว่าเสียหายถึง 3,500 บ่จังซี่นะ
นั่นแหละ
เออ ถ่าก่อนก็ได้ซั่น อู้ ไปจระเข้มาก ดูยางไหม
ไกลกว่านั้นอีกนะ
โอ้ ดูยางไหม ไปได้จะไดนี่ อู้ คัสซีจะไปเบิดละ หนักจักตันนี่ ฮอดตันบ่นี่
2 ตันหมดแล้ว
อู้ 2 ตันบ่ 2 ตันครับ
นี่ก็สิฮอดแล้ววะ
<laughs> จระเข้มากจากนี่ไปนะ ฮอดดอก
ฮะ
ยาง ดูยางวะ
นี่ไปหาสูบแถวนี้ร้านนี้
อ๋อ นี่ครับ เราขนที่ตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายแล้วครับ แต่ยางรู้สึกว่ามันแบนข้างหนึ่ง น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2 ตันครับ เนี่ยยังไปได้เฉยเลย โอ้ เอียงข้างหนึ่ง